เอาไปเสียบเลยครับ
ตอนน้องเกิดกันยาวนะ
เฮ้ยยังขับย่ำหนาวนี่
นี่
เสียบเลย
โอ้ย
ใส่หูใดก็ได้ เพราะว่าเวลาเขาไปตั้งเครื่องเสียงเวทีเนี่ยบาง แบ่งเป็นสองทีมทีมหนึ่งมาเทตู้ แล้วก็ต่อสายทีมหนึ่งกับไปวางอันนั้นมันจะเร็ว มันจะทำเวลาได้ขั้นนี้มาหุ่มกันอยู่นี่มี10คนกับมีค่าซ้ำเก่า
แมนยืนกันซื้อ
อันนี้เดินเดินที่เดินสายไปไว้
8คนยืนเบิ่ง
ตั้งเครื่องไว้ซื้อใดเอาไปไว้บางคัน
แค่นี้มี
แค่นี้แล้ว
เดินสายไปนั่ง
ยืน
ต้องแบ่งหน้าที่กันให้ถือ
เอฟเฟกต์นี่เขาเพิ่มตัวนี้แล้วเสียงว่าไม่ออกเขาต้องมาเพิ่มตัวนี้ก่อนคำว่าเอฟเฟกต์ ทดสอบ3 4 7โหลดทดสอบ อ่ะครับผมสำหรับที่นี่ผมพามาเบิ่งชุดเครื่องเสียงนะครับ ตอนนี้ผมอยู่จังหวัดมุกดาหารอำเภอเมือง ตำบลคำป่าหลายนะครับตำบลคำป่าหลาย นะครับ มีแต่พวงงามเนาะ <laughs> ใส่ไปเบรกสองเบรกนี่งามกว่าเขาอีกเนาะ ตู้กลางแหลมจะเป็น 12 นิ้วนะครับ 8 ใบแล้วก็ตู้เบสจะเป็น 18 นิ้ว 8 ใบ ตัวนี้จะเป็นแม่เหล็กไงนะครับ เป็นตัวท็อปของร้านนะครับ จะเป็นตู้เทอร์โบนะครับ ชุดที่ผมมาส่ง 2 ชุดนี่ แปลกอย่างหนึ่งลูกค้าอยู่ ต่างประเทศเบิดนะครับ เพิ่นโอนเงินมามัดจำนี่ก็ยังเจ้าแรกเมื่อวานนี่โอนเงินมามัดจำ120,000ผมละงงเลยมาจำก็มาจำหลายกว่า ที่เหลืออีกนะครับแต่ว่าเป็นหยังก็ดีขึ้น นะครับเดี๋ยวพาเบิ้งตู้ 18 นิ้วเบิ้งใกล้ๆนะครับ อันนี้เป็นเทอร์โบ 18 นะครับ ข้างหน้าก็จะเป็นตะแกรงปั๊ม ติดโลโก้นะครับขอบเหล็ก 18 นิ้ว อันนี้จะเป็นตัวแขน ตัวท็อปของเขานะครับโอเคเดี๋ยวผมพาไปเบิ้งเครื่องนะครับ สำหรับเครื่องปรุงเดี๋ยวผมเริ่มจากใน rack เลยครับ rack ตัวนี้ก็ใน rack ก็จะเป็นมีมิกเซอร์นะครับ ตัวนี้เพิ่นยังใส่อนาล็อกอยู่นะครับ จะเป็น 12 channel ถัดเข้ามาก็จะเป็นปลั๊กไฟนะครับ เป็นปลั๊กโหลดตัวนี้สามารถเสียบ power ได้เลยนะครับ แล้วก็ถัดมาปลั๊กโหลดนะครับ เอ้ย ไม้ร้อยนะครับ ถัดมาอีกก็จะเป็นข้อดิจิตอล PW นะครับ2ออก6แล้วก็2แท่นนี่ครับกลางนะครับ 1.2 ครับเบสจะเป็นตัว 3,000 นะครับ ตัว 3,000 ครับเบสจะเปิดอยู่ ผมต้องทำเวลาจังหน่อยนะครับ เพราะว่าเพิ่นถ่าเปิดเพลงอยู่ เพิ่นม่วนเพิ่นมักม่วนนะครับอยู่บ้านนี่เพิ่นมักม่วนอีหลีแต่มีประมาณนี้ถ้ารายละเอียดท่านไหน อยากสอบถามอย่างเพิ่มเติมก็โทรมาได้นะครับ ตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ให้ 0 9 9 0 7 1 0 2 8 8 อันนี้เบอร์ส่วนตัวผมนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้ครับผมไปแล้วครับบ๊ายบายสวัสดีครับ
ทีมงานเจ้าภาพอยู่ไหนส่งเสียงหน่อยจ้า ลม เอ้ยลม ลมหนาวพัดมุงเขา ลมเหนือพัดมาเบาๆแต่ความเหงาเข้าเต็มห้อง ใจ จากนา มาเมื่อ2 ปี อยู่ราชธานีเมืองไทย แดนดินถิ่นสตอฝักใหญ่ แต่หัวใจต้องหา บ้านเอา ลองลอย ใจละลอยมาเว คิดฮอดบ้านเฮาแท้เด คิดเดคิดฮอดผู้บ่าว จากกันวันออกพรรษา สัญญาว่าสิขึ้นบ้านเฮา ไปดังมือบุญส่งเรือมองเก่ามองสองเฮารักกัน บ้านนา คำอายสั่ง ยังดังก้องอยู่วอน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  หัวใจเสริมห่วงหา ยามนอนก็กอดหมอนแต่อาย บอกเคยลืมมาที ถึงกิน
ก็ไม่ได้นะครับ
สตอฟักใหญ่
เพิ่นกำลังม่วนอยู่เพิ่นกำลังม่วนอยู่
อยากกินมากสตอเถื่อใด